เอาดิ เอาดิ
อ้าว
มา
เฮ้ย
เจอกัปตันหน่อย กัปตัน <laughs> มาแล้ว เชด วู้ฮู้ โอเค เดี๋ยวไปดู skin ในเกมก่อนว่ามีอะไรบ้างนะฮะ วู้ฮู้โอ้ยผมยังเป็นแจ็คสเปโร่อยู่เลย <laughs> โอเค เข้ามาที่ Battle Pass นะครับผม มาไล่ดู skin กันดีกว่า มีอะไรบ้างนะครับ ใน Pass รอบนี้ มีดาบนะครับ ของเกวนพูนะครับ ตัวละครนี้เนี่ย มีอยู่ใน comic Marvel จริงๆด้วยนะ ตอนแรกผมคิดว่าเป็นตัวละคร Fortnite นะครับ น่ารักมากนะครับ เป็นเดดพูลผู้หญิงนะ แล้วก็ได้ตัวละครนะครับในหน้าแรกนะ แล้วก็นี่เป็น skin ปืนของเขานะครับ มีรถ น่าจะเป็นรถที่ <laughs> หมูจะอยู่ข้างบนนะ ส่วนคนเนี่ยจะจับอานอยู่ข้างล่างนะครับ บินเป็นล่มนะ อันนี้ก็คือล่มเวลาโดดล่มลงมานะครับ น่ารักดีว่ะ อันนี้ก็เป็นร่างถอดหน้ากากนะครับผม ต่อมานะครับเป็น War Machine นะครับ War Machine นะ นี่ โอ้โห เท่จัด นี่ถอดหน้ากากได้นะครับ เขาชื่ออะไรนะ ผมลืมจริงๆนะเนี่ย ผู้พันโรดี้ป่ะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็เป็นคนที่ใส่ชุด War Machine นะ อันนี้เป็นร่มของ War Machine ว้าว ก็มาแบบนี้เลยนะครับ แบบบินลงมาเลยนะ เท่จัดนะฮะ ร่ม War Machine นะฮะ แล้วก็มาอีกสีหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นอีกสีหนึ่งนะ เป็นอีกร่างหนึ่งนะครับผม War Machine ร่างสีน้ำเงินนะครับ เป็นชุดแบบอเมริกาเนาะ ต่อมาครับ อันนี้ตัวปั่นแล้วเราไปเท่ๆบ่อยแล้ว เรามาตัวปั่นกันบ้าง สไลด์กล้วยมาเลยนะ เหยียบกล้วย มาแล้วครับ ตัวปั่นครับ พิวรีนนะฮะ ก็เป็นวูล์ฟเวอรีนร่างกล้วย <laughs> หน้าตาโคตรโกรธอะ <laughs> นะ แล้วก็มีร่างเลโก้ด้วยเอ้ย แล้วก็มีเรียกกรงเล็บได้นี่ เป่าหลังเหมือนจะเป็นแมวป่ะ เป็นตัวแมวอีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ โอ้โห มีร่างใส่ชุด X-Men ด้วย X-Force นะครับ ใส่ชุด X-Force โอเค ต่อมา ก็เป็น Emma Frost นะครับ Emma Frost ตัวนี้ผมไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่นะ เอ้ย มีท่าเต้นของเขาด้วย สวยมากตัวละครนี้ สวยแบบสวยจึ้งอ่ะ detail ดีจัด ไม่อยากจะซูมเลย สวยมากนะครับ <laughs> สวยมากตัวละครนี้นะ อันนี้เป็นแบบเลโก้นะครับ นี่ท่าโดดร่มนะครับ แล้วก็มีอาวุธของเขานะ เป็นดาบนะครับ แล้วก็อีกร่างนึงเป็นร่าง Diamond Force นะครับ สวยอะเฮ้ยผมชอบนะ เอาจริงผมชอบร่างนี้มากเลย เป็นแบบ มันเท่อะผมว่า skin นี้ผมชอบสุดแล้ว <laughs> คล้ายๆกัปตันอเมริกานะเหมือนทำมาแบบป่วนๆนิดนึงก็เท่ดีนะครับคนนี้นะมีโล่กับโอ้โหสองมือด้วยนะถือสองมือนะครับมีโล่กับ pickaxe นะครับเฮ้ยเข้าใจคิด อันนี้ emote เขา อ่ะเรียกอะไรมาเนี่ย <laughs> ลามา โอเค แล้วก็อีกสีหนึ่งนะครับเป็นสีดำดำแดง steel กับจันโจนนี่พรางตัวแบบพรางตัวเนียนมากเลยอะแค่ทาหน้าดำนี่ก็เนียนแล้ว โอเคต่อมาก็จะเป็นมิสเตริโอนะครับ โอ้สวย อันนี้ผ้าคลุมเขานะครับ แล้วก็ skin นะครับมิสเตริโอคือเดี๋ยวนี้เขาเน้นทำ skin 2สีเนาะ ต่อมาก็เป็นมิสเตริโอเหมือนเดิมนะครับอันนี้อาวุธเขาแล้วก็เป็นร่างสีแดงมาที่ Black Panther เหรอเอาดี อุ้ยล่ม นี่คือ Black Panther ครับทุกคน ชูรี่อ๋อไม่ใช่ Black Panther นี่คือชูรี่นะครับก็เป็น Black Panther หญิงนั่นแหละใช่ไหมนี่เลโก้เป็น Black Panther หญิงนะแล้วก็เป็นโอ้โหผมชอบมากโอ้ยขนลุกพอมันเป็นเรื่องของเกมเนี่ยเราจะชอบไม่รู้สิผมชอบ skin ผู้หญิงมากกว่า skin ผู้ชายอะ <laughs> ไม่รู้เป็นเหมือนกันหรือเปล่านะโอ้ Panther Plasma Orb นะครับโคตรเท่อันนี้คือบินลงมาเป็นแบบนี้เลยนะฮะ skin ผู้หญิงมันเท่จริงอะ แปลงร่าง อ้าวเรื่อง Take the Mantle ก็เลเวล94 จะแปลงร่างได้โอ้เท่มากนะครับก็นั่นแหละครับเลเวล94 นะเราถึงจะได้ Black Panther หญิงนะครับซึ่ง มันยังไม่จบนะครับทุกคนมันมีโบนัสนอกจากนั้นอีกนะครับในเกมนี้เขาจะแบบ พอเลเวลเยอะๆเนี่ยก็จะสามารถปลดล็อกตัวอื่นได้อีกอย่างเช่น Doctor Doom นะครับ เป็น Doom ร่างใหม่นะมันเคยมีก่อนหน้านี้เป็นอีกร่างหนึ่งตอนนี้มาอีกร่างใหม่นะครับเท่กว่าเดิมชุดเกราะเท่กว่าเดิมแล้วก็สีสันอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายนะครับท่าทางอื่นอีกเยอะแยะมากมายนะ เราต้องเล่นให้เกินเลเวล100นะซึ่งเพิ่งผมบอกเลยว่าไม่ยากนะครับถ้าเล่นบ่อยๆไม่ยากเลยนะเกมนี้เป็นเกมที่ทำ part ง่ายมากๆนะโอ้มี ชูรี่ร่างขาวด้วยสวยจัดนะครับ โอเคลุย let's go Battle Pass เลเวลแรก มา เอ้ยขออนุญาตใส่เกวนพูก่อนแล้วกันนะครับผม โอ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอ้ยเราถอดหัวแล้วเหรอถอดได้ไงอ่ะ
โอ้โห มันถอดได้เลยครับพี่รุธลองกดดูครับ
จริงดิอ๋อมันถอดได้เลย มันที่ผมเพิ่งรู้เนี่ยสไตล์
น่ารักมาก
โอ้ยดีต่อใจ
อ้า
อันนี้มีตัวละครนี้เรารู้ประวัติไหม
เอ่มมันเป็นคนธรรมดาที่เป็นแฟนมาเวลครับผม
เอ้าเหรอไม่ใช่เกี่ยวกับเกวนสเตซี่อะไรเลยเหรอ
อ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่
เหรอ
เป็นคนละคนเลยครับ
โอเค มาแล้วโอเคอุ้ยเปิดมาก็เห็นกาแล็กตัสเลย
สวย ใช่
มาประมาณนี้ก่อนนะ เฮ้ยเกิดมาเห็นกาแล็กตัสอยู่ในน้ำเหมือนเทียมัตในมาเวลอ่ะทุกคน
จัดไปครับ
อันนี้บ้านอะไรอ่ะเอ้ยของเฮ้ยของอเวนเจอร์ เฮ้ยผมได้ backpack อะไรมา ใช้ไงอ่ะอ๋อบินได้เหรอ เฮ้ย <laughs> ลงไงอ่ะ
<laughs>
เฮ้ยเอาเรื่องว่ะดูดิ
ชิลู
<laughs> เดี๋ยวขอปั๊มเกาะกัน มีลูกซองใหม่ มีสกาใหม่สกาเดิมแต่เอามาใหม่ คนอยู่ข้างล่างบ้าน
โอ้ยนี่พี่รุดมีกล่องอเวนเจอร์ครับ
เก็บเลยเก็บเลย ไม่ฟาร์มอ่ะฟาร์มปกติ เฮ้ย ลองดิซันนี่ลองดิอะไรอ่ะลองใช้ดูหน่อย
นี่ ป้อมติดหลัง
เอาดีเฮ้ยไปลุย
ใช่ครับ
ต้องลุยแล้วอย่างนี้
อันนี้ล็อกเป้าด้วยนะครับพี่รุด
ไหนลองใช้ดูหน่อยไปนำเลยนำเลย
ต้องเจอคน อยู่ไหนอยู่ไหนอ่ะนี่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  จิ้ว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  เนี่ยไม่ต้องกดอะไรเลยครับ
อ๋อเหมือนไอออนแมนเหรอ
อันนี้เป็น War Machine ครับผม
เออ War Machine เท่เท่เท่
เท่ๆจัด
อูซี่คู่ก็ยิงมันเดีย
มันจริง
ผมสัมผัสได้ถึงความสนุกแล้วผมเล่นแค่นี้ เนี่ยโลกัปตันเนี่ย
ถูกต้องครับ โอ้โหนั่นก็ดี
อันนี้ลูกซองยิงช้าอันนี้ลูกซองยิงไวไหม อันเดียวกันเหรอ
เออช้าครับ
อันเดียวกัน ไปลุย
เลยครับนำหน้าเลย
ใช้ไม่ค่อยเป็นนะดิ เอ้ยรูปปั้นอะไรอะ Scarlet Witch เหรอ
อ่าอ่า เอออันนี้ผมไม่แน่ใจอ่ะ
หรือว่าจะมี Scarlet Witch มาด้วย อันนี้เป็นโลโก้ Doctor Doom ครับ ไม่แน่ใจเลยงงไปหมดแล้ว รู้แค่ว่าบินได้
ใช่ใช่
โหแล้วบินแรงด้วยดูดิ <laughs>
<laughs> อย่างเอา
แต่ว่ามันมีหมดนะ เรียกว่าอะไรอ่ะ
อ๋อ
มีพลังเชื้อเพลิง
อ่ะฮะ
โล่ปลาได้ไหม ชี้ปลาได้
ปาได้ครับ ปาได้กันได้ชาร์จได้
เฮ้ย เฮ้ย
ครบเครื่อง
โอ้ คุณมี skin แลมโบด้วยเหรอครับเนี่ย
แน่นอนครับ
ในเกมนี้นี่จะมีทุกอย่างเลยเหรอเนี่ย คุกเดอะราฟไว้ขังใครอ่ะ
ขังตัวร้ายครับผม
อ๋อ ใช้ยากอยู่นะแพ็คเฮ้ยมีคน
เฮ
คน้หรือ
ยเต็มเลย
เอาดิ
คน
เฮ้ย
ว้า ล็อกเป้าล็อกเป้า
เอาดิเอาดิ
อ้าว
มา
เฮ้ย
เจอกัปตันหน่อยกัปตัน <laughs> เฮ้ยโคตรเท่
เฮ้ยสวยสวย
พี่บินปาโล่อะอย่างเฟี้ยวอะ
เดี๋ยวจาน
เฮ้ยเพื่อน
มีคนนึง ปุ๊บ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 
ซันนี่เร็วซันนี่เร็ว
นักโทษ นักโทษทำไร โอ้โหโอ้โหมันบ้าข้างใหญ่แล้ว
ซันนี่มันเจ็บมันเจ็บอยู่ มันเจ็บอยู่
โอเค เอาดิ
บอทปะบอทปะบอทน่าจะบอท
เออ
ชุบก่อนชุบก่อน
น่าจะบอดครับ
เฮ้ยมันว่ะ เฮ้ยโลกันให้กันให้
โอ้ โอ้ขอบครับขอบครับโอ้ยน็อกน็อกข้างหลังพี่รุดไปเลยไปเลย
นี่ไง <laughs> หนุกดีหนุกดีเอาใหม่ไหม
ได้ครับได้ได้
พี่ลงบ้านนี้นะนี่พี่ถึงแล้ว
ได้ครับ โอ้ยระวังนะครับ
น็อกแล้ว
งามโพด เออได้ปืน
นั่งอยู่เฉยๆเดี๋ยวคงมีคน
เอ้า
อุ้ยบอสนี่หว่า
กระสุนหมด
โอ้โหโคตรแรงลูกซองโอ้ย นั่งอยู่เฉยๆบอสก็มาไล่ยิง
ขอบคุณมากครับ เราไม่ใช่นักโทษเราเป็นคนนอก ได้ครับได้ได้
ปล่อยมันมาล่าเอ้ยนี่ไง
ยังไม่เห็นโอ้ย นี่ไงไอ้นี่แหละไอ้นี่แหละกระแตกกระแตก
อ๋อ สวยสวย
โอเค หลังมาอีก
ปั๊มเลือดปั๊มเลือดปั๊มเลือด
ว้าวใจเย็นโอ้โห ตามไม่ทันนะครับ อ้า พี่สู้
ตายตายตาย
สวยครับสวยจัด
ซันนี่แอบไว้ บอสมันไล่พี่อยู่
หาที่ปลอดภัยก่อน
ขึ้นมาข้างบนขึ้นมาข้างบน
โอ้ยซ้ำซ้ำ ไปนะครับพี่รุธแหกคุกเลย
ไหนอะ
<laughs>
ตัน
ออกจากคุก
ไปแล้ว วนกลับมาที่เดิม
<laughs>
เฮ้ยมันมีสแกนด้วยอะไรเนี่ย มันตาม
อ๋อแสดงว่าบอสตายแล้ว
บอสสแกนได้เหรอ
ใช่ใช่ครับมันเป็นเหรียญความสามารถ
เฮ้ย อย่าตามมานะ
เอ้ยแหกคุกสำเร็จ
ไม่สำเร็จมันตามหลังมา
เอ้ย พัสดีตามมาเก็บตัวแล้ว เฮ้ยเฮ้ยผมว่าได้อยู่
เอ้ยใครจะยิงเราโดนในน้ำวะ
ได้แค่ยิงแหละ เอ้ยอุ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 ้ย
ในน้ำยิงโดนยากน้อง
ใช่
เอ้ยตามมาดิ
ถ้าโดนจนตุยก็โปรแล้ว
น่าตามอ่ะ ถ้าตามก็ขยันเกิน
ครับผม
เอ้ยไป ตามทันก็ตามมา
โอ้ยงามครับ
โคตรวุ่นวายเลยในนั้นน่ะ <laughs>
อืมพอไม่ใช่เมืองฮีโร่นี่เงียบเลยอะ เออ
ยังมีอีกเหรอ
เอ๊ ยังอุตส่าห์มี สวยครับ
มีเพื่อนด้วย
เรียบร้อยสวยครับ
เออพวกนี้เราค่อยสู้ได้นะเนาะ <laughs>
โอ้สวย ขอบคุณมากครับ
ไปเก็บของศพที่พี่ยิงเมื่อกี้
เราใส่เกราะ เออผมมีเกราะอยู่ สี่ลูก
เฮ้ยคนมา
โอ้โห
ตอนนี้ระวัง
เอออย่าชนอย่าชน อือ อุ้ยเส้นยาแดงกับผ่าแปด
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งซันนี่กลับมา อีกตัว
มันเด้งครับมันเด้ง ไปทางเหนือ
เดี๋ยวผมไปซ้ำตีเขาก่อน โอ้ยเขาได้โอ้โหปืนแล้วเนี่ย ยึดรถเลยเฮ้ยเห็นยังเห็นยังพี่เห็น
เอ้ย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 ใช่ใช่ใช่ อ่ะ
<laughs> ยิงมันยิงมันยิงมัน
เอาสิเอาสิเออ
<laughs>
สวยครับ
สังเกตการณ์ดิ
อื
เอาปะ
อ๋อบินเช็คมันบินเช็ค เอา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 ไม่มีเกาะไม่มีเกาะ น็อกน็อกน็อก
สวยซ้ำ
สามสามเลย อุ้ยอุ้ยเป้าอย่าเหินเป้าอย่าเหินดิโอเค
พอ
งามครับ
แล้วต่อไปเอาตี้เหรียญนะจะได้เหลือ 1-1
จะตายครับเฮ้ยมันมามันมามันมา
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
มันมามันมา บายบายลาก่อน
<laughs>
กินไม่ลงหรอกผม อย่าหวัง เออเออเออ
มาเราน่าจะต้องบวกแล้ว
โอ้นี่สุดท้ายครับ เรากับเขา
อยู่ไหนวะ พี่เห็นแล้วนี่
อยู่ข้างล่างครับใช่ใช่ใช่ บนหินก็แตกครับ
ถ้าเราไปชาร์จเราเสียเปรียบปะ
ผมว่าพอๆกันแต่ตำแหน่งเราดีกว่าตอนเนี้ยเราไฮกราว
เฮ้ยจะตายจะตายจะตายกัปตันอเมริกาจะตาย
จะตายจะตาย
ไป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 
โอ้ชาร์จได้นะชาร์จเลยชาร์จเลยชาร์จเลย
เฮ้ย
ทำไรทำไรทำอะไรทำอะไร เจ็บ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 คู่เจ็บคู่พี่รุธ
เฮ้ยกระสุนพี่หมด
โอ้โห
โอ้
โอ้ย
โอ้ยนิดเดียว
มันเอาลูกกัน
กระสุนพี่หมดตอนช้าน่ะ
เกือบเกือบครับเกือบเกือบ โอ้ผมไปเดี้ยงก่อนด้วยแหละ อ๋อ
NT เดี๋ยวรอบหน้าเอาใหม่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จะไปครับ อ๋อ
โอเคทุกคนก็อาจจะยังไม่ได้ที่หนึ่งนะแต่เดี๋ยวก็ได้แน่นะครับใกล้เคียงแล้วแหละนะ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสนุกมากนะผมว่าซีซั่นนี้มีของเล่นอะไรใหม่ๆเยอะมากเลยยังคือผมยังเล่นไม่ครบทุกชิ้นอ่ะคิดดูแล้วกันว่ามันแบบมันเยอะขนาดไหนนะครับก็เดี๋ยวรอดูไปเรื่อยๆนะครับว่าจะมีอะไรอัปเดตมาอีกนะครับฝากติดตามกันเยอะนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปบ๊ายบายครับ